พิเรนขึ้นทุกวันนะครับสำหรับ Field Oil Cooler วันนี้ลูกค้านะครับนำรถ F30 320i มาใส่ออยเกียร์ลูกค้าบอกว่าไม่หนำใจแล้วพี่ออยเกียร์อย่างเดียวผมเบื่อมาก จัดใส่ออยเครื่องไปด้วยนะครับ นี่ชุด kit ออยเครื่องของฟิลอันนี้ทำเองไม่แตกต่างกับงานที่อเมริกาขายเลยนะครับ เพราะผมดูงานในอเมริกาแล้วนะ หน้าตาเนี่ยเหมือนของเราเป๊ะนะครับ ยังไม่หนำใจอีกออยเกียร์ออยเครื่องเอาอะไรอีก service ของเหลวเรียบร้อยหมดแล้วนะครับคอยจุดระเบิดบอกพี่นัทมีของไหมมีของก็เอามาเลย อันนี้เราเปลี่ยนคอยจุดระเบิดให้ด้วย หลังจากใส่ออยเครื่องไปแล้วเนี่ย เวลาสตาร์ทเนี่ยมีเสียงดังไหมมีเสียงหอนไหมเดี๋ยวมาฟังกัน ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับชุดโคตรใหญ่ BM 320i F30 นะครับ ใครสนใจก็ติดต่อตามมาตามช่องทางนี้เลยนะครับผมโอเคไป